กราบสบายดีและก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะมาพี่น้องมื้อนี้เสนอเมนูอั่นน้ำพริกผัดหรือว่าน้ำพริกอ่องโคราชแล้วก็ไก่ทอด อันนี้มันไหม้น้ำตาลพี่น้อง แล้วก็ผักก็สิมีแตงแล้วก็อันนี้จักยังลืมถั่วแล้วก็พริกแล้วก็นี่มะเขือเนี่ยมาพี่น้องลงมือมื้อนี้ขอเปิดมือพี่น้องมือก็ล้างสะอาดแล้วมาอ๋อแบบใดลองกินแบบนี้เบิ่งพี่น้องบ่เคยกินแบบนี้เบิ่งจักเทื่ออันนี้เจ้านายเพิ่นเฮ็ดให้เจ้านายเพิ่นเฮ็ดสู่กินแม่นบ่ล่ะแบบนี้บ่ล่ะเจ้านายเพิ่นเป็นคนโคราชอุ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ยซีมเบิ่งแล้วแซ่บมาเด้อคำแรกแหกหมานอืมอืมสุดยอดน้ำพริกน้ำพริกอันโคราชหรือว่าน้ำพริกน้ำพริกผัดน้ำพริกหมูนี่แหละเอออืม คือบ่ล่ะพี่น้องอืมอืมอันนี้มันใหม่น้ำมันเอ้ยมันใหม่น้ำตาลพี่น้องอืมเออแซ่บแซ่บคักนะลองกินแบบนี้เบิ่งอื้อหือรสชาตินี่แบบพอดีพอดีลงตัวอืมเหียสะเหียสะ ปกติกินแต่ข้าวเหนียวอันนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวพี่น้องบ่ได้คิดว่าสิมาถ่ายคลิปนะอันนี้กินข้าวแลงข้าวเหนียวบ่มีก็เลยเอ้าจัดข้าวนี่ก็ได้อืมอืมข้างในสุกพอดีอืม อืม อืม โอ้กินแบบนี้ก็ได้ฟีลไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง แบบว่า จั่งใดล่ะ อืม อื้อหือ อืม ข้างในพอดี อื้อหือ อืม โอ้ย ทิชชู่ตก อืม อืม ได้กินแล้วติดใจ ก็เลยอั่นขอให้เจ้านายเพิ่นเฮ็ดให้กินอีกพี่น้อง อืม เหี้ยใส่นี่ก็อย่ามัน เดี๋ยวกินเบิดทีเดียวบ่มีผู้ใดมากินหลัง อืม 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 โอ้แซ่บ ได้อรรถรสอรรถรสไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง อืม อืม เสร็จแต่ปากรู้แล้วนะ <laughs> ยันเศษอาหารติด อื้อหือ อืม อืม โอ้เผ็ดพี่น้อง ปาดโถ่ อืม อืม อุ้ยตักเข่ามาลายโพดพี่น้อง อื้อหือ กินแบบนี้มันต้องเปื้อนอยู่แล้วพี่น้องมือ บ่ต้องคิดหยังหลายเนาะ อื้อหือ ปวดแขน <laughs> มันต้องเห็นแบบนี้ปวดแขน อืม อืมสดเอาน้ำ อืม อิ่มนะพี่น้องเอ้ย อืม อืม อื้อหือ อืม อิ่มแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็คือสิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะจังได้กะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมเบิ่งคลิปของผม ฝากพี่น้องคือเก่านะครับพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยครับบ๊ายบายไปละบ๊ายบายสบายดี